สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูสตูลค่ะ มาดูสตูลกับเสือน้อยของเราทั้งหลายแล้วก็ทองอ้น ข้างบนเบาได้เบาลูกเบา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 ดูนะคะเล่นไล่กัน ทองพูนกับทองทวีค่ะ ทองมณีอีกคนหนึ่งสามพี่น้องเขา เล่นกันอยู่ข้างบนแบบคึกคักคึกคักคมคามมากเลยค่ะโอ้ย เบาสิลูกอุ้ยดูนะคะ พอดีแม่เอาปลาเส้นให้เด็กๆกินเด็กๆก็กินดูสตูลของเรา นอนกินไม่ไปไหนเลยค่ะสตูล เสือน้อยเราก็กินเหมือนกันกระจัดกระจายไปหมด สามพี่น้องก็เล่นกันสนุกสนานค่ะสามพี่น้องเขา ดูวิ่งวิ่งวิ่งไล่กันวิ่งไล่กัน วิ่งขึ้นวิ่งลงค่ะเด็กๆมีความสุขมากมายอ้าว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 เสือน้อยเสือน้อย เล่นถาด ปลาเส้นเหรอลูกทองหยดด้วยเอาด้วยอีกคนค่ะ ทองสดหยดวิ่งขึ้นวิ่งลงด้วยอีกคนหนึ่ง ชาตูนเอ้ยชาตูน ชาตูนของแม่ ลุกไปเล่นได้แล้วลูกอย่าเอาแต่นอนกินฮะ <laughs> ดูนางนะคะ ขนมเลียก็ชอบกินปลาเส้นก็ชอบกิน ดู ไม่นั่งกินนะคะนอนกินดูเขาดูเขา กินไปเล่นกันไปค่ะเด็กๆ เอาไงลูกเอาไง เด็กๆคึกกันมากค่ะ นั่งมองทองเพิ่มกับทองเติม เล่นอยู่ข้างบนบนหลังตู้ค่ะ ทั้งกินทั้งเล่นเลยนะลูกฮะสตูล ทั้งกินทั้งเล่นเลยพวกหนูเนี่ย ผู้ใหญ่ใจบุญอุตส่าห์ซื้อมาให้พวกหนูกินนะลูกฮะ แล้วแม่ก็เอาใส่ไว้ให้กินนะพวกหนูจะทั้งกินทั้งเล่นได้ยังไง เด็กๆทั้งกินทั้งเล่นนะคะแต่ถึงจะเล่นก็กินค่ะ แม่เอาวางใส่ถาดไว้ให้ เห็นเยอะๆอย่างนี้เดี๋ยวก็หมดค่ะเดี๋ยวก็หมด ทุกคนนั่งมองแม่ลูกเขาเล่นกัน แต่ตอนนี้ดูสตูลเล่นก่อนค่ะ ดูสตูลกับเสือน้อยนะคะ พากันเล่น คึกคักคึกคักสนุกสนาน เบาได้เบาลูกเบาเบาเบาดูกลุ่มโน้นนะคะ คึกกันมากวันนี้เด็กๆคึกกันมากคึกคักคึกคักบ้านแทบพัง เกรงใจเพื่อนบ้านบ้างลูกเอ้ยฮะ เกรงใจเพื่อนบ้านบ้างลูกอย่าวิ่งกันโคมคามโคมคาม วันนี้ทองอ้นอยากเล่นกับสตูลนะคะ พี่ทองอ้นเล่นกับหนูไหม ทองอ้นก็เล่นอยู่คนเดียว มีเมื่อเช้านี้มีสตังกับสตูลเขาเล่นกันนะคะสตังกับสตูลเล่นกันนานค่ะแต่พอดีแม่กิ่งจะถ่ายคลิปให้พ่อแม่ FC ได้ดู บังเอิญโทรศัพท์แม่กิ่งมันก็ไม่ค่อยดีค่ะ มันบอกว่า memory เต็มแม่กิ่งก็เลยถ่ายไม่ดูให้ดูไม่ได้ เพราะว่า FC อยากให้เห็นอยากให้สตูลกับสตังเล่นด้วยกันเด็กๆก็มีเล่นด้วยกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเวลาช่วงที่เล่นแม่กิ่งก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูกันค่ะ ถึงสตังเขาจะไม่ได้เล่นกับสตูลแต่สตังเขาก็จะเล่น ทองพูนลูกไม่เอาดูนะคะ เล่นกันเสร็จก็แกล้งกันต่อเด็กๆ เขาตัวดี ดูวุ่นวายไหมคะ ดูวุ่นวายมากๆเลยเนาะ กับลูกๆเวลาที่เขาคึกคักกันเขาปั่นป่วนกัน เวลาลูกๆคึกคักกันแม่กิ่งก็ ปวดหัวค่ะ เวลาที่เขาเกเรกันก็เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็จะมีทั้งแบบนี้แหละ เพราะว่าแมวเราเยอะเนาะมันก็จะมีทั้งเกเรกันบ้าง แล้วก็เล่นกันบ้างแต่ถึงจะเกเรกันเด็กๆก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ากัดอะไรกันนะคะ เพราะว่าแม่กิ่งจะไม่ปล่อยให้พวกเขากัดกัน แต่ตอนนี้ดูทองอ้นเล่นกันก่อนค่ะดูสตูลกับทองอ้นเล่นกันก่อน เล่นดีดปลาเส้นกันเด็กๆสนุกสนานสตังไปเล่นข้างบนมาเหรอลูกฮะสตังไปเล่นข้างบนมา แม่ก็ว่าสตังไปไหนนะ ที่ไหนได้ไปเล่นข้างบนค่ะสตัง เนี่ยกลุ่มโน้นกลุ่มโน้นคึกคักอยู่ข้างบนเมื่อกี้นี้ สามพี่น้องเขา ทองมณีทองทวีทองพูน อาจุดหล่อของแม่เนี่ยอาจุดหล่อเนี่ยนักเลงน้อยเนี่ย ฮะ นักเลงน้อยของแม่เนี่ย เกเรค่ะดื้อเขา เอาไงเหนื่อยยาง เหนื่อยยางเพราะตัวดีของแม่ลูกฮะ อุ้ยจุดหล่อของแม่เนี่ย รู้ว่าแม่รักก็ยิ่งเกเร แต่เวลาแม่กิ่งปาล์มฟังอยู่นะคะ ซะส่วนใหญ่เวลาแม่กิ่งใช้เสียงปาล์มเนี่ยจะฟังกันอยู่ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะแล้วก็ ฝากดูโฆษณาให้เด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวพวกหนูจะมาส่งความน่ารักใหม่นะคะนะลูกนะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ คนสวยของเรา